อ่ะทุกคนว่าด้วยยางบั้งเนี่ยครับ ของผมบางอ้วนเดี๋ยวผมพาไปดูบั้งพอบว่าเป็นยังไง เท่านี้เมื่อกี้ห้าพันเดียวครับ ตีใส่ยางบั้งนั้นเนี่ย ของผมสิบสี่จุดเก้าขอบสามสิบนะ นี่ เนี่ยดูดูล้อผมไหมอ้วนใช่ไหม มันจะใหญ่ๆดูครับ จะไปดูคันนู้น ห้าพัน นี่เขาใส่ทั้งคู่หน้าคู่หลัง ดูครับ นี่ เขาใส่ทั้งคู่หน้าคู่หลังเป็นไงฮะ นี่น่าจะใช้มานานละดูครับ นี่ บางห้อม อันนี้น่าจะครอบกระทะเดิมครับ เห็นไหม ดูดูเขาใช้ใช้มานานแล้วครับ นี่ครอบ สิบเอ็ดทับสามสิบเอ้ยสามสอง ครอบ เอ็ม ห้าพัน ตัวเก่าครับ ถ้า เอ็ม หกศูนย์ ตัวตัวของผมมันสิบสองจุดเก้าทับสามสอง นี่ครับประมาณนี้ดู นี่ นี่ก็มาใส่เทอร์โบมีแต่ เอ็ม ห้าพัน ครับเจ้านี้เท่านี้เยอะฮะ นี่ครับแล้วก็นี่ บางหน้ามีแต่คนถามว่า ใส่ดีไหม แต่ผมมันก็ดีครับดีเฉพาะในน้ำนะ แต่ผมไม่แนะนำให้ใส่ <laughs> ประมาณนี้ ถ้าในน้ำดีครับไม่ฟรี รู้ไหมทำไมไม่ไม่แนะนำครับนี่ครับพอตอนวิ่งบนถนนนะเนี่ย มันปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับ มาสะเทือนครับเนี่ยบนถนน ถ้าเราพกลุกมาพวกเนี่ยไปหมดครับ ลูกโป่งลูกปืนไปหมด ก็เลยไม่แนะนำให้ใส่นะคันใหญ่แต่ก็มีคนใส่ครับเยอะแยะ แต่อยู่อยู่ที่เราขับด้วยครับ ว่าดีไม่ดีอืมประมาณนั้น นี่ก็ใส่พันเจ็ด มาติดเทอร์โบ เอ็ม ห้าพัน นี่ครับรอบางบางพร้อม เป็นแบบนี้ มันจะพร้อมๆครับนี่ใส่กระทะเดิมได้เห็นไหม นี่บางหน้าครับ <laughs> เดี๋ยวของพ่อมันจะอ้วนใช่ไหม เห็นปะ เขาเรียกบางอ้วนกับบางพร้อมเนี่ยมีเปรียบเทียบไปสองแบบครับ เนี่ยมันจะพร้อมๆใช่ไหมไม่อ้วนหรอก แต่ดังบางดอกมันจะสูงฮะ ประมาณนี้ ใช่ อันนี้กระทะเดิมนะ ลุงเขามาอยู่จริงนะ <laughs> มันจะมาใส่สปริงสปริงอยู่นี่ คันนี้ก็ใส่สปริงครับ นี่ครับ ประมาณนี้เห็นไหม ตอนนี้ห้ายากนะครับ เขาไม่ผลิตแล้ว เขาไม่ผลิตแล้วครับ ยางยางบั้งแบบนี้นะ นู่นครับ อยู่ประเทศจีนหมดเลย ลองมาให้ดูฮะ ว่าบางอ้วนกับบางพ่อเป็นแบบไหน เมื่อกี้มี เอ็ม ห้าพัน ขับผ่านไปเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ ผมแปะหยิบสปริงมา นี่ครับบางอ้วนเห็นไหม มันจะใหญ่กว่า ดูครับ และอ้วน นี่ครับของผม สิบสี่จุดเก้า ขอบสามสิบ ขนาดยาง สิบสี่จุดเก้า ครับ นี่ฮะ ยางเดิม ใช้ยางเดิมดีสุดครับ ลายน้ำเนี่ย มีคนบอกว่าถ้าผมว่าใส่แบบนู้นดีไหม ก็ดีครับ แต่ใช้ดีเฉพาะในน้ำอย่างเดียวนะ บน บนแห้งไม่ดีครับ นี่แบบนี้ดีกว่า ดีทั้งแห้งทั้งน้ำ มันไม่สะเทือนครับ โอเคครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยวผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ นี่รอสปริงอยู่ ผมรอช่างมา โอเคครับ สวัสดีครับ